ไปดูกันนะคะว่าวิธีการเตรียมแปลงผักเนี้ยทำยังไงป้าอ้วนจะทำด้วยอิฐบล็อกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไปดูนะคะว่าป้าอ้วนผสมดินยังไงถึงจะทำให้ผักงามนะคะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะไปดูกันเลยค่ะ ถ้าเราเจอกันครั้งแรกนะคะเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆจากช่องป้าอ้วนค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการเกษตรและสูตรทำอาหารขายนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเพื่อนๆเราต้องตีดินให้ได้ก่อนนะคะ ทั้งตีทั้งแปลงเลยนะคะเพื่อนๆ ทำการขึงเชือกแล้วก็ขุดตามแนวนะคะเพื่อนๆ ขุดลึกประมาณ2นิ้วนะคะ เพื่อที่จะ วางอิฐบล็อกลงไปแล้วก็ ไม่ให้อิฐบล็อกล้มนั่นเองนะคะเพื่อนๆนี่เลยจ้ะ เราขึงแล้วก็ขุดไปเลยนะคะ ขุดตามแนวเลยนะคะเพื่อนๆขุดแบบนี้นะจ๊ะ ขุดไปให้สุดแปลงเลยนะคะเราจะทำแปลงแค่ไหนก็ทำสุดแค่นั้นค่ะเพื่อนๆแต่วันนี้ป้าอ้วนจะทำแปลงยาวๆนะคะเพราะว่า มันพอกระเทินนะคะ <laughs> หรือว่าคาราคาซังนั่นเองนะคะเพื่อนๆทำยาวๆไปเลยนะคะจะทำแปลงสั้นก็กระไรนะคะ เสร็จแล้วพอขุดได้แล้วนะคะแล้วก็เรียงอิฐบล็อกนะคะโดยเอาด้านรูขึ้นนะคะ ป้าอ้วนลองนำด้านรูเนี่ยลงพื้นดินนะคะปรากฏว่า ก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าป้าอ้วนมองว่าน้ำหนักมันจะทิ้งตัวกว่ากันนะคะถ้าเอาด้านรูขึ้นนะคะ น้ำหนักจะไปอยู่ตรงอีกด้านหนึ่งของอิฐบล็อกนั่นเองนะคะหรือเพื่อนๆที่จะสะดวก นำด้านรูลงก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ป้าอ้วนเลือกที่จะหงายด้านรูขึ้นนั่นเองนะคะ เอาวางตามแนวเลยนะคะเชือกเราก็ยังอยู่นะเพื่อนๆนี่เลยค่ะ ทำแบบนี้ ทั้งแปลงเลยนะคะเพื่อนๆทำแบบนี้เลยนะจ๊ะ ใส่ปุ๋ยขี้แพะ1ส่วนค่ะ เสร็จแล้วเกลี่ยเขานะคะเพื่อนๆ เกลี่ยให้ทั่วแปลงค่ะ ตามด้วย ดินขุยไผ่นั่นเองค่ะ ป้าอ้วนก็ไม่ได้ซื้อหรอกนะคะ ไปเอามาจากหลังบ้านนั่นเองค่ะ เพราะว่าบ้านป้าอ้วนเป็นบ้านสวนนั่นเองนะคะเพื่อนๆ นี่เลยจ้าไปขูดๆมานะคะ เสร็จแล้วก็เกลี่ยๆนะคะ ตามด้วย รำนะคะเพื่อนๆ ดินขุยไผ่นี้ใส่2ส่วนนะคะ รำ1ส่วนนั่นเองนะคะ สรุปแล้วขี้แพะ1ส่วน ดินขุยไผ่2ส่วน รำ1ส่วนนั่นเองนะคะ โรยให้ทั่วแปลงนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์ของขี้แพะก็คือช่วยให้ ละลายช้านั่นเองนะคะ ปุ๋ยของเรานะคะ แถมยังมีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อพืชนั่นเองค่ะ ที่สำคัญทำให้ดินร่วนซุยได้ง่ายนั่นเองนะคะ ส่วนประโยชน์ของดินขุยไผ่นะคะเพื่อนๆ เขาจะมีเชื้อรา ที่ชื่อว่า ไตรโคโดมานะคะ ที่มีคุณสมบัติช่วยยับยั้งการเกิดเชื้อราที่เป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่านั่นเองนะคะเพื่อนๆ ส่วนประโยชน์ของรำข้าวนะคะ ก็ช่วยฟื้นฟูบำรุงราก ของพืชเนี่ยให้แข็งแรงนะคะ แถมยังช่วยการแตกรากได้ดีนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะนำจอบมาคุ้ยๆผสมระหว่างดินแล้วก็ส่วนประกอบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นขี้แพะนะคะ ดินขุยไผ่แล้วก็รำข้าวนั่นเอง ผสมกันให้ดีนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ทำแบบนี้ทั้งแปลงค่ะ พอเสร็จแล้วเกลี่ยดินให้เสมอกันนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เกลี่ยดินเสร็จแล้วนำฟางข้าวนะคะโปรยๆนะคะ ใส่บางๆนั่นเองนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้ความชุ่มชื้นกับหน้าดินนั่นเองนะคะ เกลี่ยบางๆนะคะเพื่อนใส่ให้ทั่วแปลงค่ะ เสร็จแล้วนำน้ำหมักนะคะ ผสมลงไปกับน้ำนะคะเพื่อนๆ น้ำหมักสัก3ขันนะคะ ที่เหลือก็เติมน้ำนะคะ นำน้ำหมักของเรารดให้ทั่วแปลงเลยค่ะ พอรดเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ จนกว่า ดินของเขานะคะ จะหายร้อนนั่นเองนะคะ ถึงจะสามารถปลูกพืชได้นะคะ คลิปของเราก็จบลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ตอบโจทย์และมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆ ป้าอ้วนจะนำมาฝากเพื่อนๆเป็นประจำค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของเกษตรและสูตรทำอาหารขายนั่นเองค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย